บรรยากาศด้านหลังก็คือบ่อปลานะคะ และที่มองเห็นอยู่ตรงในน้ำนั่นก็คือ บ้านกลางน้ำค่ะทุกคนค่ะ บ้านกลางน้ำนะคะ ที่รักจังสร้างขึ้นมานะคะ ได้ เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะ บ้านกลางน้ำตรงนี้เป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ สามารถพักผ่อนนะคะ มาเที่ยวมาพักผ่อนนอนได้เลยนะคะ เพราะว่าในจุดที่บ้านกลางน้ำที่รักจังสร้างไว้เนาะก็จะมีบริเวณกว้างเลยนะคะ ก็จะมีระเบียงล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีจุดที่สามารถนอนได้พักได้อีกโซนอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะจังจะทำเป็น สองระดับนะคะ ก็คือมีส่วนที่เป็นสำหรับนอนพักผ่อนได้ แล้วก็สำหรับที่เดินเล่นก็นั่งพักผ่อนได้อีกอีกบริเวณหนึ่งนะคะ ก็จะทำเป็นต่างระดับนะคะ จะเป็นเรียกว่าบ้านกลางน้ำนั่นเองนะคะ ก็สามารถมานอนมาพักผ่อนได้เลยนะคะ อยู่กลางบ่อปลาเลยทุกคนค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยอาจจะว่าเอ๊ะทำไมถึงสร้างบ้านอยู่ในน้ำได้อ่าไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ตอนนั้นขุดบ่อใช่ไหมคะ น้ำยังไม่มีค่ะ เราก็เลยเอ่อเรียกว่ามี ไอเดียมีความคิดที่รักจังก็อยากจะใช้พื้นที่ให้ประโยชน์ใช้สอยร่วมกันกับบ่อปลา นั่นก็คือก็เลยสร้างบ้านกลางน้ำลงในบ่อปลาเลยค่ะ ระหว่างที่น้ำยังไม่มีในบ่อปลาใช่ไหมคะ เราขุดบ่อใหม่ๆ ก็ลงลงไปเลยค่ะ ลงเสานะคะทำโครงสร้างเลยนะคะ สร้างก่อนที่จะมีน้ำเต็มบ่อนะคะ ก็สร้างเสร็จไปเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะคะ ปีนี้ปีสองสามนะดังนั้นก็เป็นปีสองศูนย์นะคะที่สร้างเสร็จนะคะ สร้างเสร็จวันที่สิบเมษายนแล้วจังจังก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านกลางน้ำเนี่ยแหละค่ะหนึ่งปีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่หนึ่งปีเลยนะคะ ก่อนที่จะมีบ้านน็อกดาวน์มาลงนะคะ ว่ารักจังก็สร้างบ้านน็อกดาวน์ให้พ่ออยู่อาศัยอีกหนึ่งหลัง แต่ก่อนที่บ้านจะมารักจังก็มานอนพักอาศัยอยู่ที่บ้านกลางน้ำนี่แหละค่ะ เท่ากับเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ ทุกคนเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านพักผ่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างค่ะรักจังจะทำเป็นสอง สองระดับนะคะ ระดับบนก็คือเป็นที่พักผ่อนนอนพักได้นะคะ ส่วนระดับล่างก็จะเป็นระเบียงโดยรอบเลยนะคะ สามารถเดินได้รอบแล้วก็นั่งนั่งรีแลกซ์พักผ่อนอยู่ตรงระเบียงรอบได้เลยนะคะ ยังไม่พอค่ะทุกคนค่ะ ยังมีท่าน้ำชานระเบียงยื่นออกมาอีก ลงบันไดลงมาสามขั้นนะคะ ก็สามารถเดินลงมาท่าน้ำตรงระเบียงตรงนั้น ก็สามารถนั่งพักผ่อนเพื่อนๆมองเห็นไหมนะคะ ในบริเวณนั้นนะคะ ที่รักจังสร้างต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ หลังจากที่การก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งจะสร้างไปเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็สามารถ มันก็อยู่ทำให้สามารถลงไปตรงบริเวณ เรียกว่าบริเวณท่าน้ำกันแล้วกันนะคะ ระเบียงท่าน้ำนะคะ ก็พ่อเขาปลูกบัวเอาไว้ใช่ไหมคะ <laughs> ทุกคนเห็นบัวไหมคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับระเบียงท่าน้ำนั่นนะคะ พ่อเขาก็จะเอื้อมมือนะคะ สามารถดึงสายบัว เพราะว่าพ่อปลูกบัวเอาไว้นะคะสำหรับไว้ทานได้ด้วยนะคะ สายบัวนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะดอกเขาจะสีแดงๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรรักจังก็ลืมพันธุ์ไปแล้วนะคะ สามารถดึงสายบัวเอาสายบัวนั่นนะคะไปทำอาหารกินได้เลยนะคะ สามารถกินเป็นสดก็ได้นะคะ เอาไปทำผัดก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทำแกงก็ได้
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ